ในการไปทำงานที่อิสราเอลใบขับขี่สากลจำเป็นต้องทำไหมจำเป็นหรือไม่จำเป็นไม่รู้แต่ผมว่ามันเป็นโอกาสที่ดีในการไปทำงานที่อิสราเอลหากท่านมีใบขับขี่สากล ก่อนไปรับชมคลิปการรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ ในเรื่องใบขับขี่สากลผมเคยทำเป็นคลิปไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็ถือโอกาสเอามาพูดคุยอีกครั้งสำหรับคนที่ยังไม่เคยชมคลิปนั้นหรือคนที่เคยชมแล้วก็ดีนะครับ ผมมาขยายความให้มันชัดเจนขึ้นว่าเราจำเป็นต้องทำใบขับขี่สากลไหมนะครับก็เริ่มจากคำถาม น้องในกลุ่มนะครับผู้สมัครในกลุ่มที่เข้ามาถามว่าสอบถามพี่ที่บินไปก่อนครับใบขับขี่สากลจำเป็นต้องไปทำหรือเปล่าครับ คำตอบก็คือไม่จำเป็นครับแต่ถ้ามีก็ดีเพราะว่ามันจะเป็นเพิ่มโอกาสในการเลือกงานของเราและอาจจะได้ไปทำงานก่อนนะครับทำไมได้ไปทำงานก่อนคือเวลาที่นายจ้างเขาขอความต้องการเข้ามานะครับทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะเก็บข้อมูลไว้ว่านายจ้างต้องการคนที่มีคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับ ซึ่งแน่นอน เวลาเจ้าหน้าที่เขาสัมภาษณ์เราเขาก็จะเก็บข้อมูลฝั่งเราเหมือนกันนะครับเช่นนายจ้างต้องการคนที่เลี้ยงผึ้งเป็นแล้วก็สามารถขับรถไถรถแทรกเตอร์ได้หากเรามีความสามารถแบบนี้เราอาจจะถูกเจ้าหน้าที่เลือกให้ไปทำงานกับนายจ้างนี้ก่อนนะครับขึ้นอยู่กับความต้องการของนายจ้างว่าเขาต้องการเร่งด่วนขนาดไหนอันนี้เป็นข้อดีหากเรามีใบขับขี่สากลนะครับหรือเราขับได้อาจจะไม่มีใบขับขี่แต่เราขับได้เราก็จะมีโอกาสนะ ทีนี้เดี๋ยวผมขอแยกประเด็นก่อนนะครับว่าการทำใบขับขี่สากลกับ การขับรถได้มันต้องแยกส่วนกันนะครับเพราะว่าเวลาเราไปทำงานที่หน้างานสุดท้ายแล้วนะครับ นายจ้างเขาดูว่าเราขับรถได้ไหมหากขับได้เขาก็จะพาเราไป ทำใบขับขี่ที่อิสราเอลนะครับก็พูดง่ายๆว่าเราอาจจะไม่มีใบขับขี่สากลนะครับ เพราะว่าใบขับขี่สากลอาจจะเป็นแค่รถยนต์นะครับขับรถทั่วไปแต่ว่าอาจจะมีใบขับขี่สำหรับรถ ไถรถแทรกเตอร์ต่างหากนะครับอันนี้นายจ้างเขาก็จะพาเราไปทำซึ่งการจะไปสอบใบขับขี่เนาะก็จะต้องมีการวัดสายตาด้วยนะครับ มันถึงจะไปสอบได้สำหรับใครที่ขับพอเป็นบ้างไม่เป็นบ้างนะครับก็อย่างที่เพื่อนแจ้งไว้ว่าเดี๋ยวนายจ้างเขาจะพาไปฝึกขับรถแล้วก็เก็บชั่วโมงแล้วก็สอนการขับให้เขาจะพาเราขับจนเป็นเลยละนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะ เป็นเรื่องที่ดีสำหรับคนที่สามารถที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของตัวเองเพิ่มความสามารถ ถ้าคุณขับรถ ได้นะครับตามที่นายจ้างต้องการ ในงานของคุณก็อาจจะสบายขึ้นนะครับการขับรถก็น่าจะดีกว่าการแบกหามเนาะ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องใบขับขี่สากลนะครับใบขับขี่สากลก็อาจจะเป็นไปได้ว่านายจ้างอาจจะให้เราขับรถยนต์รถกระบะในการขนส่งสินค้านะครับหากเรามีใบอนุญาตขับขี่สากลมันก็จะสะดวกนะครับในการที่จะ สามารถทำงานให้นายจ้างได้เลยไม่ต้องไปรอทำใบขับขี่อะไรอีกนะครับโอกาสที่คุณจะได้งานที่ดีนะครับ นายจ้างก็จะเห็นคุณค่าของเราตรงนี้นะครับที่เรามีความพร้อมที่เราจะสามารถทำงานขับรถให้นายจ้างได้นะครับใบขับขี่สากลหรือมีชื่อทางการเรียกว่าใบขับขี่ระหว่างประเทศเป็นเอกสารที่ใช้ในการยืนยันตัวตนเพื่อให้ผู้ถือใบขับขี่นั้นสามารถขับขี่รถได้ในประเทศหรือดินแดนที่ไม่ใช่ประเทศบ้านเกิดนะครับ การไปทำงานหรือการไปเรียนในต่างประเทศก็จะทำให้เราสามารถขับรถได้นะครับ ใบขับขี่สากลก็จะมีหลายรูปแบบนะครับก็จะมีรูปแบบตามอนุสัญญาเจนีวาปี 1949 นะครับอันนี้จะมีอายุแค่1ปีใช้ได้ใน101ประเทศ แล้วก็ใบขับขี่ตามอนุสัญญาเวียนนานะครับปี 1968 อันนี้จะมีอายุ มากถึง3ปีเลยนะทีนี้ในประเทศอิสราเอล อยู่ใน อนุสัญญาของอะไรนะครับก็จะอยู่อนุสัญญาเจนีวา 1949 และก็อนุสัญญากรุงเวียนนานะครับ 1968 ก็คือสามารถใช้ใบขับขี่ ได้อิสราเอลได้ทั้ง2รูปแบบเลยนะครับพูดง่ายๆว่าหากคุณมีใบขับขี่ก็สามารถไปขับที่อิสราเอลได้สูงสุดถึง3ปีครับ และถ้าคุณสนใจทำใบขับขี่สากลคุณต้องทำยังไงล่ะคุณก็ไปที่ ขนส่งใกล้บ้านคุณได้เลยนะครับลองไปติดต่อสอบถามได้นะครับเพราะว่า เขาประชาสัมพันธ์ว่าสามารถนำหลักฐานนะครับเข้าไปรับบริการได้ที่กรมการขนส่งทางบกหรือ ขนส่งใกล้บ้านของท่านนะครับไม่ต้องจองคิวล่วงหน้านะครับเดินเข้าไปทำได้เลยหลักฐานที่จะต้องใช้ก็คือมีหนังสือเดินทางฉบับจริงแล้วก็บัตรประจำตัวประชาชนฉบับจริง และก็ใบขับขี่ที่เราทำในเมืองไทยนะครับ ต้องเป็น5ปีตลอดชีพขนส่งฉบับจริงซึ่งยังไม่สิ้นอายุนะครับ กรณีที่ทำแค่3ปียังไม่สามารถเอาไปใช้ได้นะครับรูปถ่ายขนาด2นิ้ว2รูปไม่เคลือบมันนะครับรูปถ่ายต้องไม่เกิน6เดือนแล้วก็มีค่าธรรมเนียมคำขอ500กับ5บาทสำหรับคนที่บอกว่าหนังสือเดินทางอยู่ที่เจ้าหน้าที่อันนี้คุณก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ แสดงว่าคุณอยู่ในขั้นตอนที่ไปขอวีซ่าแล้วนะครับ ก็ไปลุ้นเอาที่ประเทศอิสราเอลแล้วกันไม่ต้องทำดังนั้นใครที่อยู่คิวหลังๆแล้วสนใจจะไปทำใบขับขี่สากลนะครับ ก็ไปทำตามที่ผมแนะนำได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับ ใครมีเวลาว่างนะครับ อยู่คิวหลังๆแล้วสนใจจะไปทำใบขับขี่สากลก็เชิญได้นะครับ ผมว่ามันเป็นโอกาสที่ดีในการไปทำงานที่อิสราเอลอย่างแน่นอน ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมา วันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ